เกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับสาวเหล็กจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟมาที่เอิร์ธแควกลูกนี้ตบเบาๆยังได้อยู่สำหรับสาวเหล็กวันนี้มากันครบทีมสาวเหล็กโอ้โห บล็อกได้สวย คนก็สวยบล็อกก็สวย สวยไปหมดนะครับก็เป็นทีม หนึ่งนะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับเอิร์ธแควกเป็นฝ่ายนำ เก้าแล้วนะครับ โอ้โหตบลูกนี้ ยังได้อยู่สำหรับเอิร์ธแควกโอ้โหลูกนี้
สะอาดหล่อๆมึงไอ้หน้าได้ อาละ
ออกนะครับลูกนี้หนึ่งต่อ หนึ่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง
เออจะได้โชว์หลบบอลนะลูก
มาโดนลูกบอล
เล่นตาบนนี่ลูกเล่นตาบนนี่
เอาละครับ หนึ่งต่อหนึ่ง สาวเล็กเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟได้สวยยังรับได้อยู่สำหรับเอิร์ธแควกลูกนี้เอาละครับแก้ไขไปก่อนมาที่สาวเหล็กนะครับสาวเหล็กขึ้นตบลูกนี้โอ้โหยังได้อยู่เหนียวแน่นนะครับสำหรับเอิร์ธแควก สาวเหล็ก ขึ้นลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับเอิร์ธแควกแล้วก็โอ้โห สองต่อหนึ่งสาวเหล็กจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหสุดมันยิงๆแรงยังดีนะครับ แล้วก็เสิร์ฟ ได้สวยนะครับมาที่เอิร์ธแควกเอิร์ธแควกตบโอ้โห ลีลาต้องสวยไว้ก่อนนะครับเรือลงไม่ลงไม่ว่าขอให้เด้งบูงไว้เด้งวานไว้ก่อน <laughs> ก็คนเชฟมันสวยนะครับโอ้โหเสิร์ฟดีรับดีนะครับลูกนี้มาที่เอิร์ธแควกแกไปก่อนมาที่สาวเหล็กสาวเหล็กตบจังหวะสองลูกนี้ออกหลังไปเอาละครับสองต่อสามเอิร์ธแควกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ลูกบอลมันนวลนะครับ ต้องแข็งแข็งนิ่มนิ่ม แข็งนอกนิ่มในว่าอย่างนั้นมาที่สาวเหล็กขึ้นตบลูกนี้ยังได้อยู่เอาละครับมาที่เรื่องลดไปหน่อยแล้วก็ โอ้โห เท่ากันแล้วนะครับสามต่อสาม วันนี้เอิร์ธแควกบอกว่าขอเก็บสามแต้ม มาที่สาวเหล็กตบลูกนี้โอ้ ตบลูกนี้ทะแยงสุดๆนะครับลูกบอลวันเล่ไว้ด้วย เอาโอเคนะครับเอาลูกใหม่ไว้ก่อนนะครับเอาลูก สี่ต่อสาม ยังได้ดูสำหรับเอิร์ธแควกตบลูกนี้โอ้โหตบได้สวยแต่ว่ายังช่วยกันได้สำหรับปาจาปาจาแก้ไขไปก่อนมาที่เอิร์ธแควกลูกนี้จังหวะสามตบโอ้โห บล็อกได้สวยตบก็สวยนะครับแต่ว่าบล็อกสวยกว่า ห้าต่อสาม สาวเหล็ก สาวเหล็กเอิร์ธแควก สาวเหล็กจังหวะหนึ่งจังหวะสองจังหวะสามตบลูกนี้โอ้โห อุดบอมั่งอุดบอมั่ง หกต่อสามนะครับพอกระโดดขึ้นสูงแล้วมันจะเห็นบ่อ บ่อร้างไหมจ๊ะ อ๋อบ่อเพิ่งขุดนะครับ สาวเหล็กเป็นฝ่ายเสิร์ฟหกต่อสาม มาที่เอิร์ธแควกกันบ้างเอิร์ธแควกจะทำได้ไหมลูกนี้สาวเหล็กยังได้อยู่สาวเหล็กตบลูกนี้โอ้โห ตบแน่นดีจริงๆ ว่าได้แรงออกนี่ตบแบบนี้เจ็ดต่อสามสาวเหล็กเป็นฝ่ายเสิร์ฟมาที่เอิร์ธแควกบ้างเอิร์ธแควกไกลๆไปก่อน มาที่สาวเหล็กสาวเหล็กตบลูกนี้โอ้โห กินอะไรที่มันตบแรงเบอร์นี้ แปดต่อสาม ตบแรงยิ่งกว่ากินช้างอีก
เอาไหมเอาไหม
โอ้โหลูกนี้เช็คออกนะครับสี่ ต่อแปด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  เอาละครับมาที่คนสวยกันบ้าง โอ้โหลีลาการเสิร์ฟสุดยอดจริงๆ ห้าต่อแปดเอิร์ธแพ็กจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหนี่แรงไปหน่อย เก้าต่อห้าสาวเหล็กเป็นฝ่ายเสิร์ฟ มาที่สาวเหล็ก เอิร์ธแพ็กตบลูกนี้โหติดเน็ต สิบต่อห้า สาวเหล็กออกนำหนึ่งช่วงตัว สาวเหล็กจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ยังได้อยู่สำหรับเอิร์ธแควกเอิร์ธแควกขึ้นบ้างโอ้โหตบได้สวยนะครับ เอาละครับหกต่อสิบ เอิร์ธแควกเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้มาที่สาวเหล็กกันบ้างสังวะสามเล่นเร็ว แล้วก็มาที่เอิร์ธแควกตบโอ้โห เอาละครับ เจ็ดต่อสิบนะครับเจ็ดต่อสิบ เอิร์ธแควกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ มาที่ ยอดเบาๆโอ้โหติดเสาอากาศลูกนี้เอาละครับแปดต่อ สิบ สองลูกเท่านั้นสำหรับเอิร์ธแควกจะทันหรือไม่ มาที่สาวเหล็กจังหวะสองจังหวะสามขึ้นตบลูกนี้โอ้โหลง สิบเอ็ดต่อแปด สิบเอ็ดต่อแปด สาวเหล็กเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟได้ดีแต่ยังรับได้อยู่แล้วก็ยอดเบาๆมาที่สาวเหล็กอีกครั้งหนึ่งสาวเหล็กตบยังได้อยู่ยังได้อยู่ไหมจังหวะสามแก้ไขไปก่อน เอาละครับมาที่สาวเหล็กครั้งหนึ่งสาวเหล็กขึ้นตบลูกนี้โอ้โหยังได้อยู่เหนียวแน่นเหลือเกินสำหรับเอิร์ธแควกวันนี้ตบอีกครั้งโอ้โห บูเชียว่าเหนื่อย สิบสองต่อแปดนะครับกองเชียร์มันเหนื่อยนะครับ เหนื่อยยังไงปลอมลุ้นกันเหนื่อยเหลือเกินโอ้โหลูกนี้ไม่ผ่านนะครับสำหรับสาวเหล็กเก้าต่อสิบสอง
ข้างหลังหนูมืดนัก <laughs> มืดนักข้างหลังหนู
มาที่
แหวยอยาก
เอิร์ธแควกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ตบลูกนี้โอ้โหไม่มีเหลือนะครับ ตกอะไรอ่ะ
ตกใจกับลูกบอล
เอาละครับลูกนี้โอ้ไม่ทันเสิร์ฟดีนะครับ ขอเวลานอกนะครับสำหรับเอิร์ธแควก ขอเวลานอกนะครับสำหรับเอิร์ธแควกนะครับเกมมันเร็วนะครับตามหลังอยู่เก้าต่อสิบสี่
ไม่พาร่มไม่พาอะไรที่ ลุกไปหาที่น้ำอ่ะ เดี๋ยวรอได้ว่าเอาลูกไหน เอาลูก เอาไปยืน